อยากเห็นทุกคน วางขึ้นมาให้ได้นะ อยู่ที่วาระจิต ถ้าวาระจิตชินกับทุกข์ไม่เป็นทุกข์แน่นหนาแล้ว สิ่งทั้งหลายถึงจะเข้า ถ้าวาระจิตมันยังกระสับกระส่าย มันยังรุ่มร้อน มันยังฟุ้งซ่าน จะทำดียังไงดีเกิดไม่ได้ จงจำกันเอาไว้ ทุกอย่างไม่ได้อยู่ที่ทำดี อยู่ที่วาระจิต นั่น ว่าถ้าวาระจิตมันไม่เปิดวาระจิตมันไม่นิ่งไม่ใส ทำดีตายก็ยังไม่มีผล จงจำกันเอาไว้ ฉะนั้นทุกอย่างต้อง เอาทั้งหมดทั้งปวงมาหล่อหลอมเข้ามาสู่แก่นแท้ของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างหล่อหลอมมาอยู่ที่จิตใจของเรา ว่าจิตใจมันแก่งแล้วยัง นั่น จิตใจมันแจ่มแจ้งแล้วยัง นั่น ถ้าจิตใจมันแข็งแกร่งแล้วจิตใจมันแจ่มแจ้งแล้วกับ ต่อไป ได้เปลือกเราจะได้เปลือกที่ดี ได้กระพีเราจะได้กระพีที่ดี ได้ดอกได้ผลได้กิ่งได้ใบได้ทั้งหลาย เราจะได้ส่วนดีของมัน นะ ก่อนที่จะได้ดีของมัน เราก็จะต้องล้างจิตใจของเราให้ถึงแก่นจริงๆ ถ้าไม่ถึงแก่น เราก็เจอแต่เปลือกไม่ดี กระพี้ไม่ดี ผลไม่ดี ใบไม่ดี กิ่งก้าสาขา โอ้ย ต้นไม้ไม่งอกไม่งาม เออ นั่น